ต้อนรับเทศกาลไหว้พระจันทร์ที่กำลังจะมาถึงกับขนมไหว้พระจันทร์น่ารักน่ากินที่วันนี้เรามีโอกาสได้มาทดลองทำเองกับมือที่ร้าน Yangzijian ในเมืองอู่ฮั่นเป็นร้านขายขนมและของกินที่มีโรงงานผลิตขนาดใหญ่อยู่คู่เมืองอู่ฮั่นมานานกว่า สี่สิบ ปีและมีหลายสาขา และที่สำคัญเขายังรับผลิตแบรนด์ขนมพร้อมให้คำปรึกษา ได้รับรางวัลการันตีระดับประเทศอย่าง China Time Owner Brand เรียกได้ว่าเป็นมรดกขนมดั้งเดิมของจีน ที่เขาจะ create ขนมและ packaging ออกมาได้น่ารักน่ากิน มีคอลเลกชันที่ร่วมกับตัวการ์ตูนจีน หรือจะเป็นแพ็กเกจสวยหรูเหมาะกับซื้อฝากได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ นอกจากขนมไหว้พระจันทร์ที่ขึ้นชื่อยังมีขนมโบราณและของกินขึ้นชื่อของจีนอีกมากมาย ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องนี่เลยไอศครีมสามมิติน่ารักน่ากินแถมได้ความสดชื่น ภายในร้านก็ยังตกแต่งสวยมาเช็คอินถ่ายรูปก็ยังได้ และข่าวดีอีกไม่นานนี้เขาจะมาตั้งโรงงานในประเทศไทย ใครที่อยากมีแบรนด์ขนมเป็นของตัวเองก็แนะนำโรงงานนี้เลย ที่สำคัญเขาจะมาออกบูธในงาน Thailand E-commerce Selection Expo สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ แถมมีกิจกรรมดีๆ แจกอาร์ตทอยในงานด้วยนะ เตรียมตัวให้พร้อมแล้วตามมาร่วมสนุกกัน